หน้าหนาวฉีดปุ๋ยทางใบได้ไหม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นจัดแล้วนะ อุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่า 20 องศานะครับ อย่างที่ ในแปลงผมนะอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้นะครับ 14-15 องศานะครับ ช่วงประมาณ6โมงเช้า7โมงนะซึ่งอากาศมันเย็นมากนะครับ ก็ ผมเคยทำคลิปไปหลายๆ คลิปแล้วนะครับ ในเรื่องของการดูแลทุเรียนในหน้าหนาวนะ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมนะครับ ในการปลูกทุเรียนที่ภาคอีสานเนี่ย หน้าหนาวจะเป็นปัญหาเยอะที่สุดนะครับสำหรับต้นทุเรียนเรานะ อย่างหน้าแล้งหรือหน้าฝนเนี่ยจะไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ย จะสังเกตได้ว่าอย่างต้นนี้นะครับเห็นไหมครับใบค่อนข้างที่จะตกมากเลยนะครับ หน้าหนาวเนี่ยจะเจอปัญหาอย่างนี้บ่อยนะครับ และเจอเยอะนะครับ แล้วก็เจอเป็นเวลานานด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ ดูแลรักษาเขาให้ดีนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอาการ ทิ้งใบนะครับ ทิ้งใบใบแก่ร่วงหมดต้นได้นะ ก็คือในช่วงหน้าหนาวนะครับ ที่อาการทุเรียนใบตกนะครับ มันก็คือเขาไม่สบายนั่นเองนะครับเขาไม่สบายมาจากอากาศมันหนาวนะ ไม่สบายมาจากรากเขาเย็นจัดนะครับ รากเขาเย็นเกินไปนะ เมื่อรากเขาเย็นนะครับ การดูดกินอาหารของระบบรากมันก็น้อยลงนะครับ เมื่อการดูดอาหารน้อยลงนะ มันก็ส่งผลทำให้ต้นทุเรียนเราใบตกนะครับ ไม่สบายได้นั่นเองนะครับ แล้วเราจะช่วยยังไงนะ พอดีมีคำถามเข้ามานะครับ เรื่องหน้าหนาวนะ ใช้ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่ผมใช้ปุ๋ยทางใบ บ่อยที่สุดนะครับ บ่อยกว่าฤดูอื่นเลยนะครับ อย่างเป็นฤดูฝนหรือฤดูแล้งเนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยทางใบทุก 15 วันนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะ ผมจะใช้บ่อยมากนะครับ7 ถึง 10 วันเนี่ยผมจะเข้ามาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเลยนะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่ต้นทุเรียนเขาเริ่มแตกใบอ่อนนะครับ อยู่ในใบช่วงที่เป็นใบเพสลาดหรือช่วงใบอ่อนนะครับ ทั้งหมดนะ ช่วงนั้นนะครับ ผมจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือจะ เข้ามาฉีดบ่อยนะครับ ทุกๆ 7 วันเลยนะ ถ้าเป็นช่วงใบอ่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงนั้นนะครับ ระบบรากเขากินอาหารได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ใบที่ออกมาชุดนั้นนะครับ มันจะไม่สมบูรณ์นะ มันจะไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเราไม่เสริมปุ๋ยทางใบอาจจะเจออาการใบบิดใบเบี้ยวนะครับ เนื่องจากขาดสังกะสีหรือเจออาการ ใบเหลือง เนื่องจากขาดแมกนีเซียมได้นะครับ เพราะว่าระบบรากเขาทำงานได้น้อยนั่นเองนะครับ ระบบรากที่กินอาหารได้น้อยก็เพราะว่าจุลินทรีย์ในดินก็ทำงานได้น้อยเหมือนกันนะครับ อันนั้นก็เป็นสาเหตุนะครับที่ผมนะครับ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบในช่วงหน้าหนาวบ่อยกว่าช่วงฤดูอื่นนั่นเองนะครับ แล้วที่ผมใช้อยู่มีอะไรบ้างนะครับ ผมจะใช้ตัวปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำสูตรเสมอนะสูตร 14 14 14 นะครับ เพื่อช่วยเสริมอาหารหลักนะครับ NPK ให้เขานะครับ แล้วก็จะมีพวกจุลธาตุต่างๆนะที่ผมเสริมเข้าไปนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นสังกะสีนะครับ สำคัญ กับทุเรียนในช่วงหน้าหนาวนะก็คือผมจะใช้สังกะสีเนี่ยปริมาณที่มากกว่าฤดูอื่นนะครับ อย่างถ้าเป็นฤดูอื่น ผมใช้สังกะสี 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเนี่ยแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยผมจะเพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับ ผมจะใช้ประมาณ 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเลยนะ เพราะว่าตัวสังกะสีเนี่ยเป็นตัวช่วยให้ต้นทุเรียนเราเนี่ย ปรับสภาพให้เข้ากับอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงได้ดีนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยเสริมเขาก็จะ มีปัญหาได้นะครับ มีปัญหาได้นะ แล้วก็ จะเป็นแมกนีเซียมนะครับ แล้วก็พวกแคลเซียมโบรอนพวกนั้นผมก็ใช้นะ ก็คือ ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ปุ๋ยทางใบเนี่ยผมบอกเลยผมจะใช้เยอะนะ ผมก็จะใช้ทุกตัวนะครับที่ผมมีนะผมก็จะเสิร์ฟให้เขาทั้งหมดนะครับ ช่วย เสริมทางใบให้เขานะครับ เสิร์ฟทั้งหมดเลยนะ ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายหรือ ทางใบทุกอย่างที่ผมมีนะผมจะช่วยเขาหมดเลยนะครับ แต่เน้นจริงๆนะครับ เน้นจริง ๆ เลยก็คือตัวสังกะสีนะ สังกะสีนี่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาหน้าหนาวปีที่แล้วนี่ช่วยได้เยอะนะครับ เราเพิ่มโดสเข้าไปเลยนะ เพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับ แล้วก็ลักษณะอาการใบตกอย่างนี้นะครับ ในช่วงหน้าหนาวนะก็เพราะว่าการสังเคราะห์แสงของเขามันลดลงนะครับ เนื่องจากว่าอากาศมันก็เย็นแล้วก็ลมมันก็แรงด้วยนะครับ ซึ่งต้นทุเรียนเนี่ยเขาต้องใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในการกระบวนการสังเคราะห์แสงเขานะ เมื่อลมมันพัดนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ บริเวณใต้ต้นทุเรียนเนี่ย มันก็จะระเหย ระบายออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการสังเคราะห์แสงมันก็จะน้อยลงนะครับ เมื่อเขาสังเคราะห์แสงได้น้อยลงนะครับเขาก็จะหันไปใช้ อาหารที่สะสมอยู่ในใบนั่นเองนะครับ เมื่อเขาใช้อาหารสะสมอยู่ในใบนะครับ หมดนะครับเขาก็จะ ใบเขาก็จะเหลืองแล้วเขาก็จะทิ้งใบนะ อันนั้นเป็นสาเหตุว่าทำไมนะครับ ก่อนเข้าฤดูหนาวนะครับ ผมจึงต้อง เร่งเสริมเร่งให้เขาสะสมอาหาร เร่งให้เขามีใบเยอะนะครับ เร่งให้เขาใบเขียวใบเข้มนั่นเองนะครับ เพื่อ ช่วงนี้เลยนะครับ ช่วงที่อุณหภูมิมันลดต่ำมากๆเนี่ยเขาจะได้ ใช้อาหารจากในใบได้นะ แต่ถ้าท่านไม่ได้บำรุงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ใบท่าน มีน้อยนะครับ ใบเล็กเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผม จะเน้นในช่วงหน้าหนาวก็คือ การเพิ่มปริมาณน้ำนะครับ การเพิ่มน้ำการลดน้ำให้มันวงกว้างขึ้นนะครับ จากปกติเนี่ย ผมจะลดน้ำ อยู่ประมาณ 15 นาทีนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมจะเพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปเลยนะ ช่วงที่หนาวจัดยิ่งต้องเพิ่มนะครับ แล้วก็ ปกติผมจะลดน้ำช่วงประมาณ7โมงเช้านะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยผมจะลดประมาณ9โมงถึง10โมงเลยนะ การลดน้ำต้นทุเรียนนะครับ คือต้องให้อุณหภูมิดินนะครับ อุณหภูมิน้ำมันสูงขึ้นสักหน่อยก่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยยิ่งอุณหภูมิ 14-15 องศาอย่างนี้นะครับ น้ำเรานี่จะเย็นมากนะครับ น้ำเราจะเย็นมาก เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะขยับเวลาออกไปนะ เป็นสัก9โมง10โมงนะครับ ในการลดน้ำนะ แล้วก็ คลุมดินนะครับ การคลุมดินก็ สำคัญเหมือนกันนะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมินะครับ ไม่ให้อุณหภูมิความร้อนในดินมันระเหยออกไปได้เยอะนั่นเองนะครับ ถ้าท่านไม่มีฟางไม่คลุมฟางท่านก็อาจจะไว้หญ้าได้นะ ไว้หญ้านะครับ ไม่ต้องไปตัดหญ้านะในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ